สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ ช่วงสาระดีมีประโยชน์วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งอุณหภูมินะคะของฮีตเตอร์ที่เกาหลีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีการช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับตัวปรับอุณหภูมินะคะ ในห้องอุณหภูมิน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ก็ฮีตเตอร์ที่เกาหลีนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะมีอีกหลายๆแบบนะคะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ เรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ปุ่มแรกนะคะก็คือปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดและก็ปิดนะคะ นี่ค่ะ เปิด ถ้าปิดก็กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้เปิดค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะที่ตั้งไว้ที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ก็คือ น้ำร้อนนะคะ เวลาเราอาบน้ำนะคะ เราก็เปิดน้ำร้อน อาบน้ำล้างถ้วยล้างชามนะคะ ก็เปิดตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถปรับอุณหภูมินะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เพิ่มหรือลดได้นะคะ ส่วนต่อมาปุ่มนี้นะคะ ก็คือปรับให้ร้อนมากด้านบนนะคะ ร้อนน้อยด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คือ น้ำจะร้อนมากร้อนไวนะคะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งเป็นโลก็คือเป็นความร้อนแบบต่ำๆนะคะ อุ่นๆนะคะ ต่อมาค่ะ หมุนมาด้านนี้นะคะ ให้เป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตัวปรับอุณหภูมิพื้นห้องของเรานะคะ ให้พื้นนะคะ เป็นพื้นอุ่นนะคะ แล้วก็อุณหภูมินะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถบวกแล้วก็ลดได้นะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ ต่อมา ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวตั้งเวลานะคะ ในการทำ ความร้อนนะคะ ใต้พื้นห้องของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถบวกเวลาแล้วก็ลดเวลาตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คือเวลาปรับนะคะ ให้หมุนตรงขีดเนี่ยนะคะ มาตรงตัวเลขนะคะ แล้วก็ให้มันขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตัวตั้งอุณหภูมิในห้องนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบ องศานะคะ ซึ่งเราก็สามารถ เพิ่มหรือลดได้นะคะ อันนี้มันเด้งไปตรงนู้น นี่นะคะ อันนี้เพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ องศาเนาะ ยี่สิบหก องศา ถ้าจะลดก็หมุนมาทางซ้ายนะคะ อยู่ที่ สิบหก องศา ค่ะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นเป็น ข้อความไว้ให้นะคะ ท้ายคลิปนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย